ร้านกาแฟใช่ไหม
มันมีร้านกาแฟตรงไหน
ร้านกาแฟ
ตรงไหน
ตรง ตรงไหนวะไอ้ตรงท่อน้ำอะ
What the hell ร้านกาแฟอยู่ไหนตรงท่อน้ำ
ใช่ออกจากท่อน้ำเราเจอร้านกาแฟ
What
เดี๋ยวพาไป
ไอ้แฮกระบาดปะเนี่ย
ฉันว่าเราเจอแฮกอีกแล้ววะ
The hell
ไป report บีท
แฮก แฮกทุกเกม
<laughs> อยากแฮกมั้งวะ
แฮกเยอะจัง
มันพีคอีกแน่ ว่าละ
Of course it's me!
แฮกปะเนี่ย
มันแฮก
Oh, never mind, bro, it's you two. Last city.
อ๋อ ฝั่งนั้นมัน Radiant ป่ะวะฉันชักงงแล้ว
<laughs>
กล้องดูไหนเนี่ย
ดูได้ทั้งสองอะ แต่ถ้ามันออกล่างปุ๊บพี่ก็ตายเลยอะ <laughs> บนให้
เขาน่าจะมาด้วยกันปะ ตัวติดกันเป็นปลาตั้งโกเลย เอาบีโร่
วาง for heaven
Heaven one. Raise hundred. Heaven.
heaven ตัวหนึ่ง
เหลือเหลือเหลืออยู่เหลืออยู่
ดีดี
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง ยอมละ
เออนารีบยอมอย่าง
เออเนาะ
Cypher B.
โอ้สามตัวสามตัวสามตัวตรงนี้เลยสามตัวตรงนี้เลย
เนี่ยฉันมอควัน ฉันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเราทามทามทาม
Plant.
เฮเบน
วางได้วางได้
โอ้ย ข้างบนข้างบน
Heaven.
หัวหลัง
เอ๊ะ
เอ้ยจะแย่งแล้วหน่อยห่วย
<laughs> เมื่อกี้ฉันก็วางสุดเลยไม่หันไปยิงละ
เลยเราไปสิบสี่แล้ว ฉันยังหนึ่งอยู่เลย
เออ อะไรนะ
เอาเพื่อนมันก็หนึ่งไม่เป็นไร ฉันยังไม่พีคเลย
เกิดไม่ทันเหรอ
เออไม่ทัน มันดิฟเกินไปอ่ะ มันหัวแบบ
ฉันว่าเมื่อก่อนฉันก็ยิงอย่างนั้นนะ
มันหัวเกินไปไหมอ่ะ
<laughs>
ไม่ให้โอกาสเลยแบบโอ้โห ไม่ใช่แล้ว คนละแรงแล้วเนี่ย สโมกมิด
เสียงเต็มเสียงขึ้นขึ้นขึ้นมานิด
หืม
สโมกมิดสโมกมิดสโมกมิด
ไปดู
มาช่วยมีกัน
ขึ้นมาสมองนี่
เฮ้ยพีท พีทเฮเว่น
แล้วก่อน
ไม่ไหว มีอีกสองตัว
อัดกันทุกคนสู้
โถมไป เดี๋ยวเอาไม่อยู่ มีอีกมีอีก ไซเฟอร์
ๆสวยจ้า
ไป
โคบุกไม่เป็นกันหรอ
<laughs> ไม่มีตังค์ไงรอดูรอบนี้เลย
ชิบหายละ เต็มเลยอะ
เข้ามาแล้ว
อะไรอ่ะ
เอ้ยเหมือนอยู่หน้าฉันเลย
เข้ามาแล้วอ่ะ หน้าเธอมั้ง สองตัวสองตัว ไปครับ ว้าว
โอ้ my god
ไม่เสียงกันนะเนี่ย
มันบีเมนไซเฟอร์น่าจะน้ำ
Ouch.
ไซเฟอร์น้ำ
อุ้ย
สวย อ้าวกูตายนี่หว่า
How to
พี่น้ำไม่เกิดเหรอ
อ้าวทำไมฉันไม่เกิดอีกแล้ว
นะลืม นุ ชิบหายละ
Eh, two heaven, B heaven, heaven. Yeah, bro.
ลงมาแล้วเนาะ
ระวังไปอยู่กับพีมนะเดี๋ยวต้องเชื่อนะ
Ah, one oh four.
สวยจ้า
โอเค
โอ้ลองเครียดไป
มันจะเข้าให้ได้เลย ชิบหายแล้วมันเมนติ
ยิบหลังหลังหลังตามว่าตามว่า
อัดมิดนะอ่ะเมนเมนเมน
Damn.
สวยจ้า
เอ๊ะ
Damn.
Welcome back, team.
โค
Heaven.
พี่ช่วยพี่ช่วย
เกิดมา อันนาถอยมาเราชัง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 
พี่ต้องไปลุยพี่ต้องลุยพี่นาพี่ต้องลุย
อันนาไปคุไปไปไปอ่าเฮียโทษทีจังหวะมันอันติแล้วมันควักปืนช้าเฮียเอ้ย
โอเค ฮ่าฮ่า
โทษทีเลยว่ะ
พี่จะกดอันติทำไม
น่าเสีย
ไม่น่าอันติเลยโทษทีอันนี้พลาดจริงๆโอเค
โอเค
อ้าว
ไม่พีคหน่อยอ๋อ
เข้าเข้า L ไหมเข้า L ไหมเดี๋ยวสมองให้
ระวังนี่
โอเคดูกล้องให้
มันสมกกลาง
มิด
Two more. One here, one here.
ทูมิดไปไปดับละไปดับละ
คิดว่าอยู่แถวแถวแถว mid อะคิดว่านะไม่ mid ก็ main
พี่นาสโลว์เฮเว่นได้ปะ
เออเออ heaven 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 ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไป
มาไม่ไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องละมันมันเลย
ไม่ว่ามันแยกมันแยก
สองตัว mid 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 แพ้วะโทษทีเออท่อน้ำหนึ่ง mid หนึ่ง
Cypher go A heaven.
อ๋อรู้อีกอะไรวะมาละมาละบีบีบี
Drop. Here, here, here.
ลงมาแล้ว
ซ้ายสองตัวเลย วางแล้วมันจะหนึ่งหนึ่งวางแล้วมันจะหนึ่งอ้าวตายเนี่ย
Fifty close. Last one back.
เกิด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 
ชิบหายละ
น่าอยู่ด้วยกันอ่ะ
โอเค
เออ
เออ
Bomb drop, bomb drop.
บอมดับบอมดับ
One more.
โอ้หาย
โอ้
อ้าว
คมจังอะ
น่าจะสองตัวบี
I think last two on side.
แบบเป็นตึงๆงั้น
สองตัวกลับไปแล้ว
โอ้
คม
เชี่ยคม
ฉันเกิดได้
<laughs> ไม่ได้ถ้ามันมีคนแล้ว
มันน่าจะให้เทรดนะจริงๆ
ก็โกงไป